สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็มาบ้านย่าอาชิ โอ้แดดร้อนมากเลยค่ะแดดร้อนจริงๆเลย ดู สีเหลืองมาเลยนะวันนี้นะสีเหลืองทั้ง นอกทั้งในนะคะ <laughs> ฉันแหละมอบแล้วฉันแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเหรออ๋อ
เอานิ้วโป้งมือ
อ่ะมอบให้แล้วนะเดี๋ยวดูคลิปยากก็ได้ไม่เป็นไรดูคลิปยากก็ได้มอบให้แล้ว
อ่า อะไร อะไรเนี่ย
กด stop ไว้ไม่ได้ถ่าย
<laughs> เอามอบใหม่ก็ได้
พูดอยู่ตั้งนงตั้ง <laughs> เอามาจ้ะมอบใหม่ก็ได้จ้ะโอ
เออมอบใหม่มอบ้ใหม่
ยนะคะ อ่ะเป็นกระหล่ำจิ๋วนะคะ พี่โยงให้นะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
พี่โยงส่งมาให้ ย่าอาชีพไปปลูกที่นา
กะหล่ำจิ๋วดูแตงก็จิ๋วกะหล่ำก็จะจิ๋วไหม
จ้ะ นั่นแหละแล้วรอดูนะเดี๋ยวรอกินด้วยนะสักหัวหนึ่ง
จ้า จ้าใช่
มันจะเป็นพวงหรือเปล่า
สาปานไปก็นี่ก็จะมีอันนี้เม็ด ดอกอัญชันจะเอาไปปลูกให้เพื่อนอยู่บ้านลุงเต่า
อะไร โอ้ให้เพื่อน
แล้วก็ไปปลูกที่นาด้วย
จ้ะอ๋อนี่เหรอค่อยว่าเขาเห็นที่กกตูมอะเยอะนะเขาคิดออกอยู่
ดอกเม็ดดอกอัญชัน ว่า
แต่ไม่รู้ของใครอ๋อเม็ดมันไปหวานเลยใช่ไหมย่า
เอาเม็ดมันไปหว่านไปปลูก
หวานหน้านี้เลยบ่
ปลูกนี่แหละฝนมานี่แหละจะทำเป็นหลุมหลุม
แล้วก็จะ
ทำเป็นหลุมหลุม
ส่งแค่สกลบ่ลูกชายจะไปส่งแค่สกลบ่
ส่งแค่สกลยังว่า
แล้วก็กลับเอง
อยู่คนหนองนาไม่มารับย่าบ่ค่อยว่า
อ๋อวันนี้ไม่มีเที่ยวรถมาบอก
เขาไม่มารับบ่
ฮะ
ฮะ
คนโคกหนองนาไม่มารับถึงกกอกเหรอ
บขส
บกสไม่ถึงนาก็บกส
อ๋อถึงบกส ก็เซฮัลโหลไปสิ
เขาบอกว่าไม่มีเสียใจ
วันนี้ไม่มีเที่ยวรถมา
ไม่มีใครเข้ามา
ฮัลโหล
สกลนคร
แล้วเห็นพี่เสือไปงานอสมนี่พี่เสือไม่เตลิดมา
ไม่มีใครเข้ามา อสม ก็อยู่
เหลืออยู่วานอน
วานอน
นั่นแหละก็ต่อมาเลยล่ะ วานอนแล้วก็ขี่เข้ามา
เมื่อเช้านี่ไปเก็บอันนี้มาสาปาน
เออ เอาเอามาจากไหนละมะขามใหญ่
มะขามฝักใหญ่
หลังบ้านแอน ขามฝักใหญ่นี่ก็จะเอาไปด้วย
มะขามฝักใหญ่แอน
อาจจะเอาไปอันนี้เอาไปเพาะพันธุ์ไหน
เออ
อุ้ยมีเยอะเม็ดมันน่ะ
อ๋อเหรอเออ
เอาไหมล่ะ เม็ดมะขามฝักใหญ่นะ
เดี๋ยวให้ป้ามาก่อนเนาะให้จะเอามาให้เด้อ
โอเค จ้าจ้า
จะไปหว่านเลยเนาะ
เม็ดฝักใหญ่มีเยอะแยะของแม่นะ
แล้วก็จะไปปลูกให้อยู่นาบ้านลุงเต่าด้วยให้เพื่อนยุพินนั่นแหละว่าจะเอาไปปลูกกับอันนี้เราเพื่อนอยากได้เพื่อนโทรมาว่าอยากได้เม็ด
ใช่ จ้ะ อ๋อ
อะไร
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
อ๋อ
ดอกอัญชัน
ดอกสีม่วงๆอ่ะ นั่นแหละเล่นก็
อ๋อมันอ๋อ
เม็ดมัน
สงสัย
มันเป็นเม็ดเหมือนถั่วใช่เนาะเออไม่ได้
แล้วก็
ใช่
จ้ะ
ดอกกระหล่ำจิ๋ว
ก็เพิ่งจะรู้นะว่าเป็นเม็ดเหมือนถั่ว
อ้าว เห็นอยู่ว่ามันเป็นหมาก
แต่เม็ดเห็น
ดูเสียนี่ก็เข้าตาเข้าตา ว่าจะกินปั่นมะพร้าวแม่ซีก่อนค่อยกลับ
อ่ะสั่งเลย
อ๋อ พ่อชี้จะไปส่งป่ะนี่
แม่พ่อ
พอชีละย่าคงไม่ไปคนเดียวหรอก
ซีจะไปส่ง ไปไม่ได้แล้วไปยังไงอันนี้ก็เป็นมะหวด
เนื้อหวด
เขาเรียกว่าอะไรคนไทย
กินไปเดี๋ยว ไม่รู้
คนไทยเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้เลยไม่เคยรู้เลย
ไม่มี
ชื่ออะไรนะ
คนไทยไม่มี
ก็รู้แต่ว่ามะขวดนั่นแหละ
คนไทยไม่มี
เขากินไหม FC เคยกินไหมวันนี้เขาถามกินไหมคือว่า
มีนะ
หวาน
น่าจะไม่เคย
มันไม่มีแล้วมีแต่ภาคอีสาน
น้องอาชีพไปไหนไปหลบมุมแยะเบ๊ะจะกลับแล้วเหรอ เบ๊ะจะกลับป่าแล้ว มาอยู่กี่คืนนี่
2 คืน
ถือว่านานนะ2 คืน
พอดีวันเกิดเพิ่น
อืมอืม
วันเกิดพรุ่งนี้แหละไม่ใช่อันนี้หรอกแต่เมื่อคืนนะเป่าเค้กให้
เออ
อ๋อเป่าให้ก่อน
ให้เมเป่าให้เมให้เมนี่ให้
แล้วให้เบะอวยพรว่ะ
พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีจากฮ่องกงเพิ่นซื้อให้
อ๋อเค้กว่ะ
แม่ใช่ซื้อให้เค้กแล้วก็เลยเป่าก่อน
อ๋อ อือหือ
เมื่อคืนนี้ก็แต่เค้กก็แบ่งคนละอันนี้อัน
อ๋อ ปานสั่งอะไรอ่ะ
ให้เจ้าบีเอ็มด้วย
โอริโอนมสด
แต่พรุ่งนี้จะค่อยเป่าเค้กอีก
เออโอ้อาชิจะเลี้ยงอะไรเนาะ
เมื่อคืนนี้แป๊ะซ่าเออเรียก เตยอยู่เดี๋ยวมากินแป๊ะซ่าเยอะนะเจ้ากา
แล้วก็ไม่รู้เลยเนาะ
เจ้ากระก่ายไปเลยเจ้าไม่เห็นบอกเค้ก
เห็นแต่ว่ากินแปะซะ
เจ้าเห็นอยู่บอกสเค้กอันมันกินก่อนแล้วบอกเค้ก
อืม
ไม่รู้
เอาไปให้บีเอ็ม
มันได้กินอยู่บ่พี่
จักแล้ว
กิน
อยู่เฉลย
กิน
มันดินน้ำแล้วก็เอามาพอมันเอิญมันก็เอามากินเค้ก
น่ะ
เหรอ
มัน
อือ
โอ
เอาอาชีพเดินไปให้ด้วย
หือ้ อือหือ
ที่เดินไปให้น้องเลย
โอ้พี่อาชีเอาไปให้บีเอ็มอยู่
ที่เอาไปให้บีเอ็มเลยเมื่อ
ใช่
อ๋อ
คืน
<coughs> ใช่
แล้วก็เมื่อคืนนะก็เอิ้นเจ้ามากินแป๊ะซะว่าแม
อ๋อนึกว่าทำอะไรเหรอนั่งกินอยู่
่ เอิ้นมากินแป๊ะซะมันยังไม่ถึงวันก็เป็นวันที่29
ก็ไม่รู้เนาะ อ๋อ
อาชีพเกิด29 มีนา
29 มีนาคม
อย่างนี้แหละย่าก็จะเก็บนี่แหละไป
ก็เมษา แล้วก็พฤษภา
วันนี้ใช่วันนี้ก็จะ มี อาหารชั้นสูงไปฝากป้าแตน
อืมไข่มดแดง
อืม
อาหารชั้นสูง
ก็ของแอดไม่มีอะไร
สูงกว่านั้นอีก
ชูบ้านคืออะไรอีก
สูงกว่านั้นอีก
อยู่หน้าผาลูกเขยบอกว่าอยู่หน้าผา
กินบ่ไข่มดแดง
อ๋อเออเออเข้าใจ
อยู่หน้าผา
เออ ตามนั้น
อือฮึ
ลูกเขยบอกว่าอยู่หน้าผา
ตามนั้น
เออไข่
อือฮึ
ใช่แล้วก็มีปลา
อืม อืม
ก็จะเอาไปได้ไม่เขียดนี่มันจะไม่เน่าซะบ่เนาะ
ไม่เน่า
ไม่รู้ว่าไปเลย
มันห้อนนะนี่
ลวก ไม่ต้องลวกก็ได้เอาไปสดๆเลย
ก็ไปสดๆแบบนั้นแหละ
สดๆนั่นแหละ
อืมถ้าแย่งขาดก็คุกเก็บตามรถทัวร์เลย
เราไปสด
อืม
ก็นี่แหละก็ของบ้านๆแล้วก็มีมะแฮแล้วก็มีมะม่วงกสอที่
แม่นขึ้นรถแล้วมีตายคนกันละมีรอด
แมน
เออ
นู่นไม่มีมะม่วงกสอนะ
อืม
โอ้ไม่ได้แล้ว
โอ้เดี๋ยวอนาคตไปมาเก็บลูกสุกไปเลยนะ
ไม่มี เนาะ
อืม
เรายัดโบกเนาะ
ใช่เดี๋ยวอีกประมาณ 5 ปีเนาะก็ได้
นู่นแถวไร่แถวสวนเราก็เยอะอยู่มะม่วงกสอ
ยัดโบกเนาะ
กินแล้วเนาะ
ไม่ได้กินแล้ว
เห็นไหมต้นหน้าบ้านนะ
ใช่
ยัดโบก
จะไม่ได้กินแล้วถ้าต่อไปเนี่ย
โอเค เดี๋ยวย่า
จ้ะก็จะเอายัดโบกไป
เริ่ม
จะกลับวันนี้
แต่ก็นั่นแหละสุกก็มาอีกมารับแอนแต่อาทิตย์นี้แอนไม่ได้ไปแอนทำ
อืม อ๋อ
อันนี้ทำบัญชีใช่
ภารกิจติดงานติดงานที่นี่
อ๋องานที่นี่
ติดงาน จ้ะก็เลยไม่ได้ไป
ประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ จ้ะ
อ่ะไป
ค่ะก็ สงกรานต์ไม่ไปบ่ สุเจ้าไม่ไปเล่นสงกรานต์น้ำตุค่อยบ่
งานอะไร
รถ
ยังไม่
อ้าวก็รถไปปู่ไงรถน้ำปู่ว่า
จัดงานอะไร
อ๋อ
อ๋อ
นี่แหละ แต่ว่า
รดน้ำปูพอง
เงียบเถอะเนาะ
วันเกิด เม
เออ
มันต้องดู
ษามันก็จะมีงานอยู่นะวันเกิดป้าแตนเด้
6 เมษา
ใช่
อืม
เออ 6 เมษาเนี่ย
มันเกิดป้าแตน ใช่ 6 เมษาวันเกิดป้า
6 เมษาใกล้ๆนี่แหละ
นี่ป้า ย่ามันดีมากเลยนะเพราะว่า วันที่ 1หรือวันอะไรไม่รู้นะที่เขาบอกว่าจะบวชอะไรนะ บวชเณรภาคฤดูร้อนไง
มัน
ที่หก
ใช่ไหมวันที่ 6ใช่ไหมเออ
วันที่หก
โอ้เดี๋ยวบอกป้าเนาะ
เนนมาจาก
บัว
บ้านกกตูม
กกอกกกอก
บัวกอก
กกอกด้วยเหรอ
กกอกมาพักที่กกอกวันที่หก แล้ว
เหรอ
อ๋อ
มาฉันข้าวที่นี่แล้วก็ไปกกตูมฉันข้าวเช้า
เป็นเหมือนอะไรอะ
เนน น่าจะเป็นร้อยนั่นแหละน่าจะเป็นร้อยนั่นแห
โอ้
เณรเป็นเลย
ละมาฉันข้าวที่กกอกวันที่หก
โอ้ขนลุกเลยค่อย
นั่นแหละ
แบบ
จับปูใส่กระด้งเลยนะ
มันเป็นเณรภาคฤดูร้อนนะ
<laughs> จับปูใส่กระด้งเลยดูเลย
เนาะ
อืม
นั่นแหละ ฉันข้าววันที่หกแล้วก็กลับกกตูม
อืม
อืม
ที่เพน
กกตูมเป็นเจ้าภาพบ่
ใช่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่านั่นแหละไปฉันแต่ละวัดแต่ละวัดนั่นน่ะแต่ละ
อื
อืม
ม
หมู่บ้านนั่นแหละแต่ของเราวันที่6 เมษา เห็นว่าอย่างนั้นถ้าไม่เปลี่ยนแปลง
อืม อืม
อ๋อ
นั่นแหละประมาณนี้
เพราะช่วงนี้บุญดีเนาะ
เนาะ
อืม
ไม่เป็น
มันเป็นช่วงฤดูร้อนที่แบบ
บุญดี ใช่
เป็นบุญ
ใช่
จริงนะโอเคก็ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้
นะ
วันนี้วันที่
วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่28ค่ะยา
28 29 30
ก็อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้ว
เนาะ
ไวเนาะ อะไรแป๊บแป๊บเมษาแล้วปานโอ้ย
เนาะ จะแก่ขึ้นอีกแล้วฉันก็
เมษากันแล้วไวมากเลย
อันนี้โกโก้
อืม
อันนี้มะพร้าว
โอเค
ใครว่านมสดโอริโอ
อันนี้นมสดโอริโอป่ะ
จ้ะ
อืม
โกโก้ต้องสีดำ
กินน้ำปั่นมาหลายปีนี้ยังกินไม่ครบเมนูเขาอยู่
อืม
<laughs>
เอาก็น่าเตยกินแต่ชาเย็นชาเย็น
ชาเย็นชาเขียวบ่
ชาเย็นชาเขียว
แกกินแต่ชาเย็นชาเย็น
ว่า
เอาดีเอ็มยังมีจบบ่อนุบาล
ยังได
อีกปีหนึ่ง
อีกปีนึง
อีกหนึ่งปีเห็นเขาไปรับปริญญาน้อยอยู่
อะไรอะไรอะไรนั่นมาดูนะ
เขาอีหยอง
ขออีหยองอันนี้นะ
สำหรับคลิปนี้8 นาทีแล้วใช่ไหมนี่ค่อย
ไปรับปริญญาน้อย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม
โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ก็ได้แล้วนะคะ ขนกลับ